ไดคัตเฉียบ เนี๊ยบใน ห้า วินาทีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ phuphachannel ครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามมาว่าวิธีการที่เราจะไดคัตรูปภาพต่างๆที่เรามีอยู่นะครับ เช่นตัวอย่างภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้เฉพาะภาพสองคนนี้ แล้วด้านหลังเนี่ยเราไม่ต้องการ แล้วนำภาพนี้นะครับ ไปตัดแปะกับภาพอื่นๆนะครับ ง่ายๆครับ วันนี้ phuphachannel จะเสนอตอนไดคัตเฉียบ เนี๊ยบใน ห้า วินาทีครับ
สำหรับขั้นตอนในการไดคัตง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเตรียมภาพนะครับ ก็คือหาภาพที่เราต้องการเตรียมวันนี้ผมเป็นตัวอย่างภาพที่ดึงมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ ก็คือให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า remove dot bg r e m o v e จุด b g ก็คือ background นั่นเองครับ แล้วกด enter ครับ โดย remove dot bg นี้นะครับ สามารถไดคัตได้ทั้งภาพคน ภาพสัตว์ และภาพสิ่งของนะครับ และขั้นตอนถัดไปนะครับ คือขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่า upload image ครับขั้นตอนที่สี่ คือกดเลือกรูปภาพที่เราได้เตรียมไว้ และหลังจากนั้นให้กดคำว่าเสร็จสิ้นครับ เมื่อกดเลือกรูปภาพได้เสร็จแล้วนะครับ ภายในไม่เกิน ห้า วินาทีนะครับ โปรแกรมนี้จะไดคัต background ให้อัตโนมัติ ดูภาพระหว่างก่อนและหลังไดคัตนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปกดคำว่าดาวน์โหลดครับ โดยภาพที่เรากดดาวน์โหลดแล้วจะเข้าไปอยู่ในคลังภาพและอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ไดคัตภาพถัดไปก็คือ Upload Image ต่อได้เลยนะครับ แล้วเข้าไปเลือกภาพที่เราต้องการไดคัต background เหมือนเดิมครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะตัด background ด้านหลังออกให้นะครับ และต่อจากนั้นนะครับ ให้กดดาวน์โหลดเช่นเดิมครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการไดคัต background ต่างๆนะครับ แล้วเราจะได้ภาพที่เป็น
ดอท พี เอ็น จี
ก็ในขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็นำภาพต่างๆของเรานี้นะครับ ไปตัดแปะกับภาพอื่นๆนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ยากเลยนะครับ ภายใน ห้า วินาทีเราสามารถที่จะไดคัตภาพเนี่ยง่ายๆได้ phuphachannel ในคลิปถัดไปนะครับ จะขอแนะนำวิธีการทำป้ายต่างๆนะครับ ง่ายๆ ภายในไม่เกิน หนึ่ง นาทีครับ พบกันอีกครั้งครับ phuphachannel ครับ